สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมสันติ ปรีชาว่องไวกุลนะครับ รองกรรมการผู้จัดการบริษัทบูรพาบางแสนการ์เด้นนะครับ เป็นเจ้าของโรงแรม ONPA Hotel and Residence ที่บางแสนครับผม
ครับ จริงๆคือ ไม่ใช่แค่ธุรกิจโรงแรมแต่คือตอนแรกคือธุรกิจครอบครัวคือมีธุรกิจอย่างอื่นก่อน
คือต้องบอกว่า ธุรกิจ เริ่มต้นของครอบครัวคือเรื่องเกี่ยวกับวงการบันเทิง บริษัท ONPA ทำตั้งแต่แผ่นเสียง เทป เทปเสร็จมาเป็นไวนิ มาเป็นวิดีโอ วิดีโอเสร็จเริ่มมาเป็นซีดี ซีดีเสร็จ VCD VCD เป็น DVD หลังจาก DVD เนี่ยโชคดีเราไม่ได้ลง Blu-ray เราก็เลย พอหลังจาก DVD มันก็เหมือนกับหมดยุค Physical Format ของสื่อบันเทิงไป นะครับทางครอบครัวก็เลยเหมือนกับ diversify มาทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาแทน ก็เริ่มต้นที่เหมือนกับอพาร์ตเมนต์อยู่ที่บางแสน 1 ตึกนะครับ จนวันนี้ก็มีอยู่ประมาณ 4 ตึก นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเปิดตึกอาคารใหม่เป็นหอประชุมนะครับ
ก็คือที่นี่
ที่นี่นะครับนี่โดมนะครับอยู่ที่บางแสนนะครับ ก็ จุได้ประมาณ โต๊ะจีนประมาณ 300 ท่านนะครับ ถ้าเป็นค็อกเทล 500 ท่านครับ
ครับพูดถึงที่พักแต่ละตึกจุได้เท่าไหร่รองรับคนได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ครับผม ของเราเนี่ยที่พักของเราเนี่ย มีทั้งหมด 4 ตึก ครอบคลุมกลุ่มลูกค้า ตั้งแต่ต้นยันไฮนะครับ ก็คือของเราเนี่ย เริ่มต้นที่ตึกแรกตึกการ์เด้นนะครับ ก็คือ จะเป็นห้องพักแนวหอพัก นะครับ เป็นตึกแรกที่เราเริ่มทำนะครับ แล้วเราก็ค่อยๆพัฒนาเราขึ้นมาก็จะเป็นตึกที่ 2 ออกจะเป็นแนวคอนโดอยู่ที่ริมทะเลนะครับ แล้วก็ตึกที่ 3 ก็จะเป็นสไตล์ loft ออกมาเป็น ให้วัยรุ่นหน่อย แล้วก็ตึกที่ 4 ก็ออกมาเป็น Luxurious หน่อยนะครับ ก็จะเป็นตึกชื่อ Residence ครับผม
อืมแล้วแต่ละตึกคือมีความ การบริการอะไรยังไงบ้าง
ครับผม ก็คือตึกแรก Garden นะครับ ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 890 บาทนะครับ ก็ จะเป็นแนว ผู้ที่ต้องการความรวดเร็วในการพักนะครับ เข้ามา พักง่ายๆนะครับ ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แล้วก็ ต่อมาก็คือ Seaside ก็จะเป็นกลุ่มครอบครัวที่อยากจะเหมือนกับดูวิวทะเล เพราะว่าวิวของเราเนี่ยเห็นพระอาทิตย์ตกตรงสะพานปลาพอดีสวยมากนะครับ ตรง BBG Seaside แล้วก็ ตึกที่ 3 ก็จะเป็นแนว loft วัยรุ่นนะครับ ก็คือจะ รับลูกค้าแล้วก็ มีครัวกลางให้มาทำอาหารได้ภายในตึกด้วยนะครับแล้วก็ตึกที่ 4 ก็จะเป็นตึก Resident ที่จะทำเหมือนกับ ให้ทุกคนมีความรู้สึกเหมือนเราได้มาเที่ยวแบบอยู่บ้านตัวเองนะครับก็คือจะเป็นทุกห้องจะเป็นแบบ one bedroom ก็คือมีห้องนั่งเล่นแยกแล้วก็มีห้องนอนแล้วก็มีครัวในทุก unit นะครับก็สามารถซื้อของเอามาทำครัวได้ในห้องเลยครับผม
เรียกว่ามีหลายรูปแบบมากอันนี้คือครบรอบกี่ปีแล้ว
ใช่ครับ ถ้าตึกแรกเนี่ยน่าจะ10กว่าแต่ถ้าตึก ที่4ตึก Resident เนี่ยประมาณ7ปีแล้วครับ
โดยรวมก็คือเปิดมา
ประมาณ10น้ำท่วมนี่มัน ปีอะไรนะ
54
54 ตอนนี้67ก็
ไม่แน่ใจ เรียกว่า
ประมาณ14ปีครับ
14 ปีแล้ว
ครับผม
โอ้เรียกว่าเปิดมาตั้ง14 ปี
ครับพัฒนาจาก ตึกแรกจนกระทั่ง เรา มี4ตึกแล้วเราก็รู้เหมือนกับว่ารู้ความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าอยากได้อะไรนะครับเราก็โดนลูกค้าเรียกร้องกันมากว่าอยากจะ
ได้ห้องประชุม
ได้ห้องประชุมอยากให้ห้องจัดงานอยากได้ สถานที่จัดงานแต่งสวยๆอยู่บางแสนนะครับเราก็เลยจัดทำอาคารหอประชุม ONPA Signature Hall ขึ้นมานะครับก็จะมีแบ่งเป็นแนว courtyard ที่สามารถทำกิจกรรมได้ทั้งงาน แต่งงานเช่นกั้นประตูการกิจกรรม company outing ทำแรลลี่อันนี้ก็สามารถงานสัมมนาทำได้หมดครับผม
ก็คือที่นี่เลย
ใช่ครับผม
เรียกว่ามีแบบเป็นหอคอยแล้วก็มี
หอคอย ครับ
ห้อง
ใช่ครับ
แล้วบริเวณห้องด้านบนนี้จะเป็นยังไงบ้าง
ห้องด้านบนจะเป็นห้องแต่งตัวของห้องเจ้าสาวแล้วก็ ตรงข้างบนของห้องหอประชุมใหญ่ก็จะเป็นห้อง VIP สำหรับแขกผู้ใหญ่ญาติผู้ใหญ่มานั่งรอครับผมก่อนงาน
มองว่าเป็นห้องจัดเลี้ยง
ใช่ครับ
ถ้าไม่ใช่เป็นโต๊ะจีน จะเป็น
จะเป็นแนวค็อกเทลแล้วก็หรืองานสัมมนาหรือจัดเก้าอี้แบบ
เทลก็ได้
theater ก็ได้ ครับผม
อาจจะจัดคอนเสิร์ตหรือเป็นปาร์ตี้ส่วนตัว
ได้ครับผม
มี การออกแบบแนวคิด
แนวคิดคือ
ดูเป็นยุโรป
จะเป็น modern classic ครับผม ไม่ได้ยุโรปจ๋า คือเราอยากให้มันเหมือนกับเป็น timeless classic ก็คือมองแล้วไม่เบื่อ ไม่ได้แบบหลุย แต่ก็ดูมี เหมือนกับ บรรยากาศ ที่ดีสำหรับการแต่งงาน แล้วก็ไม่เยอะเกินไปสำหรับงานสัมมนา ครับผม
เปิดใช้ยังครับผม
เดือนมีนาปีนี้ครับผม
เรียกว่ามีนานี้จะเต็มรูปแบบ
ใช่ครับผมตอนนี้ก็กำลังอยู่final stage แล้วครับผม
แล้วก็ในส่วนของ โรงแรมที่พัก นอกเหนือจากห้องพักแล้วมีอะไรที่เป็นอรรถประโยชน์บ้างบอกเลยครับ
ครับผม ในส่วนของที่พักเนี่ย ของเราเนี่ยจะเน้น เรื่องความสะดวกสบายสำหรับผู้ที่มาอยู่ เช่นเรา provide ที่จอดรถ เพราะว่าบางแสนเนี่ยหลายที่พักไม่สามารถ provide ที่จอดรถให้ได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าที่จอดรถของเราอ่ะ มีเผื่อไว้2เท่าสำหรับแขกนะครับ ก็คือ วันไหนที่คนแน่นๆ ช่วงปีใหม่สงกรานต์ รถข้างนอกเนี่ยขอเข้ามาจอดของในของเราด้วย จากโรงแรมอื่น ครับผม เพราะว่ามันรถมันเยอะจริงๆ ครับผมแล้วเราอ่ะก็คือด้วยความที่เราเยอะเราก็เลยมีที่จอดรถเยอะไปด้วยครับ
อ้าวแล้วใครมาจอดไม่คิดค่าบริการเหรอ
ถ้าเป็นลูกค้าไม่มีคิดค่าบริการครับ แต่ถ้าเป็นคนที่มาจอดจากข้างนอกเช่นโรงแรมอื่นโรงแรมอื่นเขาก็จ่ายเรา
อ๋อ
หรือเขาเคยเป็น
partner
ลูกค้าเก่าเรา แล้วเขาบอกเขาจองเราไม่ทัน แล้วเขาไปอยู่ที่อื่นเขามาขอจอดเราจำหน้าได้เราก็ให้ <laughs> ครับผม
แล้วก็พื้นที่กี่ไร่นะ
ตรงนี้30กว่าไร่ครับผมแต่ว่าที่ทำเป็นโรงแรมจริงๆอะครับประมาณ6ไร่ เนี่ยครับยังเหลือพื้นที่สำหรับการพัฒนาในโปรเจกต์อื่นๆอีกข้างหลังนู้นกับข้างหลังนี้แล้วก็ตรงนี้นู้นด้วย
เรียกว่ามี plan ที่จะ
มี plan ครับผมใช่ครับมี
เพิ่มอีก
plan ที่จะทำอีกหนึ่งตึกเป็นตึกที่5นะครับ99ห้องแล้วก็มีสวนน้ำข้างบน นะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำแล้วก็มี plan ที่ทำพูลวิลล่าด้วยครับ
พูลวิลล่าด้วย
ครับผม ทั้งหมด22ยูนิตครับผม
จริงๆแล้วนี่คือส่วนใหญ่ลูกค้าจะ request อะไรมากมากไหมครับอย่างเช่น มีให้สัตว์เลี้ยงมาไหมแบบเพราะเป็นครอบครัวมา พาสัตว์เลี้ยงมาด้วยหรืออะไรมีบ้างไหมฮะหรือว่าเด็กเล็กเด็กเล็ก
ไม่ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กเล็ก
ผู้สูงอายุ
คนที่มาบางแสนเนี่ยจะเป็น กลุ่มครอบครัวกับกลุ่มวัยรุ่น นะครับที่ต้องการมาเที่ยวไม่ไกลจากกรุงเทพมากนัก ถ้าเป็นครอบครัวเขาไม่อยากไปพัทยาเพราะว่าเหมือนกับ วายของพัทยามันอีกแนวหนึ่งบางแสนมันจะออกแนวแบบ
สงบกว่า
สงบกว่า Family กว่านะครับของบางแสนเนี่ยเราก็จะพยายามทำให้ คือในอนาคตเนี่ยเรามี plan ที่ทำสวนน้ำเพราะเราอะรู้ว่าเราต้องจับ target กลุ่ม Family เพราะว่า Family เยอะมาก มาถึงก็ มีลูกเด็กเล็กแดงเอามาคนผู้ใหญ่ก็ นั่งล้อมวงเล่นไพ่เด็กก็ไปเล่นสระว่ายน้ำนะครับก็ประมาณนี้เราก็เห็นพฤติกรรมของลูกค้าแล้วเราก็พูดคุยกับลูกค้าแล้วจนกระทั่งโอเคเราได้โจทย์มาว่าต้องมีการจัดงานแล้วก็ต้องมีโจทย์เรื่องเขาอยากได้สวนน้ำซึ่งจะเป็นโปรเจกต์ต่อไปของ เราครับผม
ปีหน้าเลยไหมครับ
โอ้ยังครับยังครับ plan แต่ว่าแบบเขียนแล้วแต่ว่ารอความพร้อมอะไรด้วยสถานการณ์ของ
เศรษฐกิจ
เศรษฐกิจอะไรมันยังดูไม่ค่อยเอื้ออำนวยเดี๋ยวรอสักพักแล้ว ถ้าพร้อมเราก็แบบพร้อมขออนุญาต EIA ก็ผ่านแล้วก็รอ จังหวะของเศรษฐกิจครับ
ช่วงจังหวะโควิด
ใช่ครับ
เป็นไงฮะ
ช่วงจังหวัด
เจ็บหนักไหมฮะหรือยังไงบ้างฮะ
ต้องบอกก่อนว่า ช่วงโควิดเนี่ยโรงแรมอื่นในบางแสนเนี่ยปิด เราเป็นหนึ่งในโรงแรมที่ เปิด ถามว่าเราเปิดได้ยังไง เพราะว่า มีลูกค้าที่มาช่วยสนับสนุนเราแล้วมาอยู่เป็นรายเดือน แทนที่จะอยู่เป็นรายวัน นะครับก็คือเหมือนกับ ฉันอาจจะเข้ามากักตัวตรงเนี้ยอยู่ข้างนอกเนี่ย ดูอันตรายนะครับแล้วเราก็คือ ช่วงโควิดเราไม่ได้ lay off พนักงานของเราสักคนเดียวนะครับเราก็คุยกันตรงๆว่า มันเขาเรียกอะไรนะ มันหนัก เราขอลดเงินเดือน แต่เงินเดือนที่ลดเนี่ย สัญญาว่าจ่ายคืนให้ในช่วงที่ดีขึ้น ทุกคนพร้อมใจ ทั้งผู้บริหารเองพนักงานเองพร้อมใจลดเงินเดือนตัวเอง เพราะเราคิดว่ายังไง เรากัดฟันแล้วมันต้องมีวันที่มันจะดีขึ้น แล้วพอถึงวันหนึ่งมันดีขึ้นจริงๆ เราก็ค่อยๆทยอยจ่ายเงินที่ส่วนนั้นน่ะทุกคนช่วยปรับลดลง แต่มันไม่ได้หายไปเราก็เก็บมาแล้วเราก็เหมือนกับทยอยใช้คืนในวันที่มันเรื่องกระเตื้องกระเตื้องขึ้นมาเพราะว่าหลังจาก ปิดประเทศใช่ไหมครับ ไม่มีต่างชาติ แต่คนยังมาเที่ยวบางแสนเพราะมันยังอยู่ในประเทศในช่วง คลายโควิดหลังๆก็กลายเป็นว่าบางแสนเป็นหนึ่งในที่ที่คนมาเยอะ มันก็เลยทำให้เราอ่ะค่อยๆกลับมาค่อยๆกลับมาแล้วเราก็ จ่ายคืนกับพนักงานทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนไม่มีใครเสียโอกาสแต่ว่าทุกคนร่วมสู้กันในช่วงที่เป็นโค
โควิด
วิดขอโทษครับ
เรียกได้ว่าแบบมีผลกระทบแต่เราสามารถเอาวิกฤตเป็นโอกาสในการปรับตัวกับสถานการณ์
ครับผมแล้วก็ปรับหลายอย่างนะครับในเรื่องของพฤติกรรมของผู้บริโภค ต้อง target ให้แม่น เรื่องราคาเรื่องการบริการ นะครับแต่ก็ได้ด้วยทีมงานของทุกคนที่ช่วยกันมาครับผม
เรียกว่าแบบ ผ่านวิกฤตมาแล้วเป้าหมายในอนาคตมาแล้วอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมครับกับลูกค้า
ก็อยากจะบอกว่า บางแสนเนี่ยเป็นเมืองที่มีเสน่ห์ บางแสนเนี่ยเป็นเมืองที่ไม่ตาย นะครับ บางแสน เป็นอะไรที่ ทุกคนมาถึง แล้วก็จะแวะกลับมาแน่นอน เพราะว่า พอเราอยู่ที่บางแสนแล้วมันรู้สึกเหมือนกับสบายใจนะครับ เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยเร่งรีบมีความรู้สึกได้มาพักผ่อน แต่ว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมาก ครับผม
สุดท้ายนี้ฝากให้ ผู้สนใจอยากจะติดต่อมาเข้าที่พักเชิญบอกรายละเอียด
ครับผมก็ยังไงขอฝากโรงแรม ONPA Hotel and Residence ไว้ด้วยนะครับ สามารถติดต่อผ่านทาง Facebook ได้พิมพ์ ONPA Hotel and Residence นะครับหรือ ตาม OTA ต่อต่างๆทั่วไปได้เลย Agoda Booking.com Ctrip Expedia ได้หมดนะครับ แล้วก็ยังไงสามารถโทรมาได้ที่ 084 689 3333 เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่สันติ